ครับ สวัสดีครั้งครับนะครับ ยังอยู่ที่ม หนึ่ง นะครับม หนึ่ง ที่มาคลิปที่สองนะครับคลิปที่สองนะครับมาดูตอนแรกนะครับ ตอนแรกเขาบอกว่า exercise แรกนะครับก็คือ circle one word that doesn't belong to each line นะครับ ให้วงกลมนะครับ ให้เลือกมาหนึ่งตัวคำที่ไม่เข้าพวกนะครับ อ่าข้อข้อหนึ่งก็มี bedroom chicken millet แล้วก็ bathroom นะครับ มีคำว่า millet ครับมาดูเป็นเพราะอะไรนะ rooms in a house นะครับ ทุกข้อเป็นเกี่ยวกับห้องหมดเลยนะครับ ข้อที่สองก็จะมี teacher mother sister father นะครับ teacher ไม่เข้าก็คือเป็นที่เหลือนะครับ ทั้งหมดเลยเป็น family members นะครับ เป็นสมาชิกในครอบครัว ข้อที่สาม scarf jacket raincoat camera นะครับ camera ไม่เข้าเพราะว่าเป็น clothes นะครับในหมวดนี้เกี่ยวกับ clothes ก็คือเสื้อผ้า camera ไม่ใช่นะครับต่อไปข้อสี่ swim jump seagull cake นะครับคำว่า seagull ไม่เข้าก็เพราะว่าทุกข้อเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคำกริยาหมดเลยก็คือ verb นะครับ seagull ไม่ใช่ seagull เป็นคำนามนะครับ ข้อห้า poems นะครับไม่เข้าก็เพราะว่าทุกข้อเป็น emotion and feeling นะครับเป็นความรู้สึก excited nervous แล้วก็ happy นะครับเป็นเกี่ยวกับ emotion แล้วก็ feeling ต่อไปข้อที่หกมีคำว่า eight ten seven แล้วก็ second นะครับคำว่า seven ไม่เข้า เพราะว่าที่เหลือเป็น original numbers นะครับเป็นลำดับที่นะครับเป็นตัวเลขลำดับที่ ส่วน seven เจ็ดก็คือตัวเลขธรรมดานะครับ ต่อไปข้อเจ็ดครับ carpenter musician scientist computing นะครับเอาหมวดนี้เกี่ยวกับ jobs นะครับเกี่ยวกับงานนะครับ เพราะฉะนั้น computing ก็เลยไม่เข้าครับทีนี้ใน exercise ที่สองก็บอกว่า choose the right answer นะครับเขาให้เลือกคำตอบนะครับ อย่างข้อหนึ่ง what can you do นะครับ เราก็เลือกมานี้ can you do นะครับ ข้อสอง Is Jamie using a computer นะครับข้อสองเลือกคำว่า computer ส่วนข้อสาม Why are you crying นะครับเราเลือกคำว่า crying นะครับต่อไปข้อสี่ Who is wearing green boots นะครับข้อสี่เลือกคำว่า green boots นะครับข้อที่ห้า How many bedrooms are there นะครับเลือกคำว่า are there ส่วนข้อที่หก What are they doing now นะครับข้อหกเลือกคำว่า doing now ต่อไปนะครับข้อที่เจ็ด What was the weather like today นะครับวันนี้อากาศเป็นอย่างไรนะครับข้อที่เจ็ดเลือกคำว่า like today แบบนี้นะครับข้อที่แปด What does your father do นะครับเลือกคำนี้คุณพ่อคุณทำอะไร ทีนี้เราก็เอาในส่วนของ exercise ที่สามนะครับเขาก็บอกว่า match the answer of exercise two นะครับเลือกคำตอบที่สอง exercise ที่สองนะครับมาใส่ใน exercise ที่สามนะครับจากข้อหนึ่งเขาถามว่า what can you do นะครับเพราะนั้นเราจะตอบว่า I can juggle นะครับ I can juggle นะครับข้อที่สอง is Jimmy using a computer นะครับข้อที่สองตอบว่า no he isn't นะครับ no he isn't ข้อที่สาม what are why are you crying นะครับตอบว่า because I am sad นะครับข้อที่สี่ who is wearing green blues นะครับตอบว่า Jenny and Andy are นะครับส่วนข้อห้าถามว่า how many bedrooms are there นะครับ There are two นะครับข้อที่หก why are they do โทษที what are they doing now ตอบว่า they are playing football นะครับกำลังเล่นฟุตบอลข้อที่เจ็ดถามว่า what's the weather like today นะครับตอบว่า it's raining นะครับข้อที่เจ็ดตอบว่า it's raining ข้อที่แปดถามว่า what does your father do ตอบว่า He is a teacher นะครับ He is a teacher สำหรับในคลิปที่สองนะครับของม หนึ่ง นะครับก็คงจะหมดแค่นี้เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปที่สามนะครับ